สวัสดีครับวันนี้วันที่ 4 สิงหา ยางครับตอนนี้ให้น้ำกรด เตรียมขายแล้วครับนี่ ก็ขายไปเมื่อวันที่ 24 ที่ผ่านมาได้ตัน 7 กว่าครับตรงนี้ นี่กำลังให้น้ำกรดอยู่ครับ นี่ต้นละ2ถ้วย3ถ้วยอีกเข็มเดียวขายนี่ครับ อีกเข็มเดียวนี่เข็มที่ 4นี่สุดหล่อครับ นี่ส่งมาจากอเมซอนเลยครับเนี่ย ลุ่มน้ำอเมซอนสุดหล่อดูทรงผมก็รู้ นี่ครับ อันนี้ก็2ถ้วยละ มาดูได้ครับที่สวนสทนัทอำเภอวังทองพิษณุโลก นี่ก็ อีก2ถ้วยถ้วยละลิตรครึ่ง นี่ครับน้ำยาง นี่ไม่มีฝนไม่มีน้ำผสม ครับ แล้วมาดูความสมบูรณ์ของใบ เดี๋ยวให้สุดหล่อก่อน ครับนี่ นักรบอเมซอนนี่เคยขายกาแฟมาก่อนครับ ตอนนี้โควิดเลยต้องหยุดก่อน
หาแดกไม่ได้
<laughs> หาอะไรไม่ได้นะ
หาแดกไม่ได้
โอ้โหครับ หาตอน
ต้องไล่มันออกไป
ตรงนี้อันนี้เต็มอันนี้ ถึงก้นถ้วยเลย นี่ครับ ครับเตรียมขาย อีกเข็มเดียว
วันนี้เยอะประมาณ50 ลิตรนะน้ำกรดอะใช้ไป
เหรอโอ้มันออกเยอะดิมันออกเยอะใช่ไหม
ก็ใช้น้ำกรดประมาณ50 ลิตรอะ
โอ้โห
ผสมแล้วอะ
ครับนี่ ครับนี่อันนี้3ถ้วยละ อันนี้4เข็มเอ๊ะ3เข็มสิ3เข็ม3เข็ม
สาม
อันนี้3เข็ม
เข็มที่สามอะ
เข็มที่3เข็มละถ้วยครับ ถ้วยหนึ่งลิตรครึ่ง เข็มละถ้วย นี่เห็นไหมอันนี้ก็2ครับ 065-395-9856 ครับ มาถาม ของหนุ่มอเมซอนนี่ได้ครับเนี่ย รูดหัวออกหน่อยดิน้ำไม่ออก
หมดแล้ว
เอาหมดแล้วอ๋อน้ำกรดหมดพอดี โอเค สนใจมาดูได้ครับที่อำเภอวังทองพิษณุโลก 065-395-9856 นี่ครับข้างล่างเต็มละ ข้างบนนี้ก็ตะแคงไปแล้วแล้วคราวนี้ออกมาอีกครั้งเดียวนี่ก็เต็มแล้วครับเนี่ย นี่ก็คือ 3 เข็ม เดี๋ยวได้ขายแล้วเนี่ย ถ้าหน้าหนาวขายไปแล้วนะครับ ถ้าหน้าหนาว อันนี้มันเป็นหน้าร้อน เอ้ยไม่ใช่หน้าฝน <laughs> หน้าฝน ก็เลยช้านิดหนึ่งนี่หมวก สนใจทำหมวกได้ครับ ใครมีถุงปุ๋ย มาทำแบบนี้นี่กันฝนได้ 100% เลยครับ ระบบเจาะนี่ก็เกือบเต็มละนะ ถ้าใครสนใจทำหมวก จะใช้ถุงปุ๋ยก็ได้ หรือว่าจะใช้แบบนี้ ใช้ลวดเก่ามาทำ ลวดเก่ามาทำแล้วถุงยางมัด กันปลิวก็คือเอาดินใส่หน่อย นี่ครับ นี่ยังหยดอยู่ ข้างล่าง2ถ้วยครับ ถ้วยลิตรครึ่ง นี่ถ้วยที่3คือเข็มละถ้วยแล้วกัน น้ำกรดหมดพอดี โอเค อันนี้ก็คือหมวก นี่ครับ วิธีทำหมวกมาดูได้นะ ไม่ห่วงวิชา หรือจะหมวกแบบนี้ ของผมมีหมวก พิเศษ ระบบเจาะครับ ใช้ได้ ชุดหนึ่ง มีลูกค้าสั่ง 35 บาทเอง ฝา ซ่อมได้ ฝาตัวนี้หักซ่อมได้ ถุงตัวนี้รั่วซ่อมได้ ซื้อทีเดียวจบข่าว ฝานี้ใช้ได้เป็น10 ปี นี่ฝาปีที่5แล้ว ยังป๋ออยู่เลย ยังหนุ่มอยู่เลยครับ ใช่ไหมหนุ่มอเมซอน โอเค แค่นี้ก่อนเนาะ ยังไงก็โทรมาได้ที่ 065-395-9856 สท.นัท อำเภอวังทอง พิษณุโลก กดไลค์กดแชร์ให้ด้วย สวัสดีครับ